ชัว สวัสดีครับทุกคนคุณ KunGameAdventurer นะครับเรากลับมาเล่นกันต่อกับ Mind Over Magic นะครับ ก็เล่นกันต่อดีกว่าเนาะมาครับทุกคน มาถึงตอกกลับไปที่โรงเรียนของเรานะครับตามที่วางแผนเอาไว้นะฮะ ต้อง ทำการ เวิร์กช็อปเนาะSchool Ready ปรุงอาหารนะครับ เสร็จแล้วพอดีเลย research เสร็จแล้วเนาะ ปิ้ง ชึบชึบชึบ elevate ตรงนี้ได้เลย ที่ทำอาหารนี่ก็ไม่น่าจะต้องทำกว้างมากนะครับ ขั้นแรก สักประมาณนี้เป็นไง ถ้าสัก4ช่องก็น่าจะยังได้อยู่นะฮะ กำแพงนี่คือถ้าสร้างจากตรงไหนก็จะมีค่า support จากตรงนั้นเข้าไป มันก็ไม่ต้องหัวน้ำหนักเกินเข้าไป ประมาณนี้น่าจะได้ มันก็ทำหลังคาไปเลยนะฮะ แค่ elevate ใช่ไหม ไม้เราโอ้ยไม้เราก็จะเหลือไม่เยอะดีกว่าเนี่ย เอา เหลือ2วันนะครับ ไม้ก็ โอเคตัดไปก่อน อ่าฮะโรงอาหาร ทำอาหารก็มีที่เก็บของด้วยนะครับ เก็บอาหารไว้ เก็บวัตถุดิบกับเก็บอาหาร โอเค Dining room Mess hall ต้องเป็น private ก็ต้องไปทางขวาสินะ Dining room skill ต้องเอียงนะครับ ด้านหนึ่งต้องสูงกว่าอีกด้านหนึ่ง3บล็อกขึ้นไป โอ้โห หลายอย่างกัน เดี๋ยวรอตรงนี้สร้างเสร็จแล้วกัน เราค่อยคิดต่อไปเนาะ โอเค ตอนเช้าแล้วเนาะ เราเสกเด็กขึ้นมาสักคนหนึ่งแล้วกัน คาถาหินเหรอ ได้ อ๋อ นี่คือไวชูมนะครับ ที่ ก้อนเนี้ย ลองต้องรอสร้างคบเพลิงนี่เสร็จก่อน มันจะได้ มันถึงจะไม่เกิดนะครับ มีเครื่องเล่นเสียงละ เดี๋ยวเรามาต้องมาปรับแต่งสกิลด้วยนะฮะ เอาเป็นว่า พักผ่อนสัก2ที่ แล้วก็ก่อนนอนไหม เวลาทำงานก็จะช้า แต่ว่าน่าจะไม่เป็นไร อุ้ยลืมดูเลยครับ เด็กใหม่ ไบรอน ธาตุหินนะฮะ เขาอยากกิน bitter gourd bitter gourd คืออะไร เดี๋ยวต้องรอลงอาหารเสร็จก่อนเนาะที่ทำกับข้าวเสร็จก่อนเข้าไปดูแล้วกัน conviction 72 วันนะฮะ ตอนนี้แค่ 69 ยังไม่ถึงเนาะ ติดต่อกัน2วัน Mana Lantern นี่ Mana Lantern คืออันนี้ แต่ว่าถ้าจะทำได้ต้องใช้ mana crystal ซึ่งได้มาจาก Under School นะครับ ต้อง งั้นก็คงไม่น่าจะผ่านแหละไปแล้ว โอเค ครับ Goodberry กับซุปโอเค ซุป goodberry กับ ซากสัตว์ต้มนะครับ Bitter Gourd นี้แสดงว่าน่าจะยังไม่ได้นะครับ ยังไม่อยู่ในแผนการของเราที่จะทำอันนี้ก็ยังไม่อยู่แสดงว่า คนนี้ไบรอนน่าจะได้แค่เบเดเรียนเดียวแน่เลยตอนนี้นะ เขาเริ่มเรียนกัน2คนแล้วตอนนี้ หนึ่งสองสาม อาจารย์มานาหมดนะครับ ต้องไปเติมมานาที่ข้างล่าง เด็กนักเรียนก็รอไป <laughs> ถ้าคนต่อไปนี่ต้องอัญเชิญ ธาตุลมสินะ เดี๋ยวค่อยละกัน การเต้นรำกลางแจ้งครับ เขามีความสุขกันเนาะ หลังจาก เรียนมากี่ชั่วโมงเนี่ย1 2 3 4 5เรียนมา5ชั่วโมงก็มาเต้น2ชั่วโมงนะครับ เพื่อเพิ่มค่า recreation เนาะ จะได้ไม่ติด-10แล้วตอนนี้ ตื้อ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  ไปผีก็ทำงานไปครับ ปล่อยผู้ก่อตั้งเราสร้างไป research เสร็จแล้วเรา research อะไรมาวะ อ๋อ research อาหารมาเมื่อกี้เนาะ โอ้ยรีบสร้างเลยครับ ฝนตก ตกอะ รีบสร้างให้ผมหน่อย จะพังแล้ว โอเค เป็น s c u r y นะครับ แปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าใช้ทำอาหารเนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กราม สิ่งปนเปื้อน มันก็ต้องมาทำไฟเสียแล้วเนี่ย ห้องอาหารเอาไฟสีเขียวๆแล้วกันนะ สองที่อย่างนั้นเหรอ นี่หนึ่งที่ ตรงนี้หนึ่งที่จะไป skill up มีทำอันนี้ skill up ด้วยเนาะ เหมือนใช้เวทมนต์นอกสถานที่นะครับ ใช้ทำงานจริง skill up ได้ด้วยเหรอ ไม่รู้โอเค จบแล้ว อ่าฮะ เราเริ่มละ แล้ว อยากได้คนตัดไม้เขาไปทำอะไรอยู่เนี่ย จะอันตรายเอานะครับจะอุ้ยกัดเบอร์รี่ก็ไม่มีแล้วแย่แย่แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว แบบนี้แย่เลย อาจจะทำเวทมนต์ได้แค่ขั้นแรกมั้งผมว่า แก้ขัดไปก่อน ต้องดูว่ากัดเบอรี่เราถึงไหมเนาะ เขาได้เมเดเรียนมาแล้วใน อารันของเรา มันก็ทำได้แค่ขั้นแรกอะเนาะ ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมานอนทีหลังนะฮะ เหมือนว่าจะไม่มีคนมาเก็บเนาะตรงนั้นว่าเราเป็น priority 4 แล้วกัน จาก82ก็ ลดไปวันหนึ่งนะครับ ได้คิตตันมาด้วยเว้ยได้ อาจจะได้คาถาหรือว่าของกิน ทางมา ทางขวาด่ะทางขวาไม่มีนะโอเค ขาดกัดเบอรี่จัดไป อ๋อน่าจะขาดเพราะเราไปทำ อาหารหมดเนาะ รู้สึกว่า งานไม่เดินครับแบบว่า recreation กันเยอะกันไปหน่อย โอเค ลดลงมาสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ มีดาวขึ้นมาละก็คือ Fully Trained นะครับแปลว่า เรียนจบทุกหลักสูตรที่จะเรียนได้แล้วนะ ตอนนี้ ก็ต้องมาดูว่าเราสามารถปลดล็อกอะไรได้บ้าง อันนี้ต้องไปสู้3ครั้งนะฮะ และ Killing Blow ด้วย3ตัว โอเค ไม่ได้3ครั้ง Killing Blow โจมตีให้ถึงตาย3รอบ แดน6 Student ก็อาจจะต้องเพิ่มนักเรียนเนาะ อ่ะ แอร์วานมา1 2 3 4 5 6ต้องอีก2คนนะ ถึงจะปลดล็อกอันนี้ได้ โอเค ชุบ นักเรียนสายพันธุ์มนุษย์แคสซี่เป็น ธาตุลมครับ มิสฮอลต้องอีกรอปลดล็อกเฮเวนสักพักหนึ่ง ต่อสู้แล้วไม่มีใครตายเลยน่าสนใจแล้วก็มี รีไฟบิดโอเค น่าจะได้ เดี๋ยวทำหลุมฝังศพแล้วก็ อันนี้เนาะ เป็นมิดเดิลเจอรี่เหมือนแบบว่าเอาซากสัตว์แล้วก็มา ผลิตเป็นทรัพยากรต่างๆครับ น่าจะปลดล็อกได้แล้ว น่าจะรีเพลสเปเรียได้แล้วเนาะ นี้วันพรุ่งนี้ก็จะมาแล้วนะครับรันไม่มีของกินดีๆครับก็เลย จับหนูกินซะเลย กินนมการ์ตูเนี่ย ไม่มีที่นั่งกินเนาะโอเค เราทำอันนี้ไปแล้วที่ต่อไปที่เราจะสร้างก็คือ ที่แบบว่า สำหรับไอ้นี้เนาะ สังสรรค์ conservatory แต่ว่าน่าจะยังสร้างไม่ค่อยได้นะเพราะว่าต้องใช้ luxury เนาะแต่ว่าเรายังไม่มีไอเทมที่จะเพิ่ม luxury ได้แบบของตกแต่งอะนะ แล้ว skill กับ private 2 enchant profile skill กับ elevate ก็น่าจะฝั่งนี้นะฮะชุบชุบชุบได้อยู่ หลุมฝังศพเมื่อกี้เนาะปลดล็อกหลุมฝังศพมาแล้ว เหลือกับอีกนิดนึงครับค่อนข้างจะเร็ว เดี๋ยวทำที่นี้ก่อนแล้วกัน หินเหรอหินไม่พอว่ะ ต้องเร่งเวลาแล้วครับ โอเค research เสร็จแล้ว อ่าฮะ refine bit เอามาตรงนี้แล้วกันครับ ตั้งไว้ข้างนอกโอเค แล้ว รีบขับไล่ออกไปก่อนที่เราจะลืมนะฮะ จะได้ไม่มีเบียดเบียนเวลานอนหลับเนาะใช่ไหม จะเบียดเบียนเวลาเต้นสักนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร ปิ้ว ตั้นอีกแล้ว อันนี้จะเป็นผ้าปูเหรอครับ นี่ ผ้าปูสวยงาม ฝั่งนี้ก็ได้อยู่ มีแต่วานไว้ ไม่มีแบบ potion บ้างเหรอ มี potion แค่หน่อยเดียวเองนะฮะ แต่ ต้องเก็บ potion นิดนึงก่อนที่เราจะลงไปตีข้างล่าง โอเค มิดเดิลเบอร์มิดเดิลเจอรี่ชื่อจับบรีครับขึ้นมาแล้วซีนิว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่คือทำไปจนกว่าจะครบเท่านี้ สัก 10 อันแล้วกัน ไม่รู้ใช้เยอะเปล่าเนาะแต่ว่าจะทำมาจาก small carcass นะครับก็คือต้องไปฆ่าสัตว์มาเนาะถึงจะทำได้ wormweed pot ด้วยเยอะเลย ectoplasm แล้วก็ ฆ่าหนูไปก่อน น้องขาดความรักความเมตตา need affection นะครับตอนนี้ ความรักความเมตตาต้องรอเด็กๆเนาะ รอเด็กๆทำงานก็น่าจะ สายเลยโอเค นักเรียนคนถัดไปทำอะไรดีวะ ว่าคนนี้ full แล้วเนาะน่าจะต้องใกล้จบการศึกษาในเร็วๆนี้นะฮะ ชึบชึบทำคาถาคันต่อไป แอร์แล้ว Dark Wand ได้ Wand ได้ Natural Natural ก็ได้ Lightning Lightning มีอาจารย์นะคนหนึ่งเนาะใช่ไหม อาจารย์ลิเรต Lightning นะ แคสซี่ต้องเป็น Refine Beat เนาะถึงจะปลดล็อก Medallion ก็ ชึบ ให้เขาทำไปก่อนแล้วกัน อ๋อแล้วก็นักเรียนคนไหนที่เขาแบบว่า fully train แล้วเนี่ยก็คือเรียนไปก็ไม่เพิ่มอันนี้หรอกครับแล้วก็คือไม่ต้องปล่อยเขาเรียน Basic Training แล้วนะ เดี๋ยวมาทำ เรียนด้วยใหม่แล้วกัน จัดกลุ่มใหม่ ชึบชึบ skill cap status ใช่ไหม status hard เกิดขึ้น fully train ครับ โอเค หมดละ รันกับไบรอนเรียบร้อยแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาทำไอ้ที่เราวางแผนไว้เลยแล้วกัน ตรงนี้ ถึงตรงนี้นะฮะ ยังได้อีกที่หนึ่งแต่ว่า Shadow Team บังอยู่โอเค อ๋อ Research นักเรียนที่จะจบแล้วนี่ต้องมาจบการศึกษาที่ วงแหวนเวทเนาะ Ritual Skill Research ก่อนแล้วกัน อ๋อเราทำไอ้กรุ๊ปไปแล้วนี่นะเรา ทำกรุ๊ปแต่ว่ายังไม่ได้ทำ schedule ของกรุ๊ปเนาะ ชึบชึบชึบ Fully train โอเค นักเรียนทุกคนที่ fully train ก็ทำการ เต้นเหมือนปกติครับแต่ว่าเราจะไม่ เรียนยำบะทำงานนะ จริงก็ทำงาน full time ได้นะแต่ว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ประมาณนี้กันเนาะ skill ด้านหนึ่ง elevate elevate แล้ว skill เอาเป็นสูงด้านนี้เนาะแล้วก็ต่ำด้านนี้จะได้ทำเป็นเหมือนหลังคาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ 1 2 3 4หรอ ตั้งมาแล้วกัน ความกว้างๆไปเลยก็น่าจะได้นะ4 5 6 7ก็ถ้าเราวางไปแล้วในอนาคตมันจะ ติดขัดยังไงก็ให้ตัวผมในอนาคตมันตัดสินใจไปแล้วกันเนาะ โอเคให้เป็นปัญหาของตัวผมในอนาคตไปแล้วกัน ไม่ได้ อันนี้สูงไปหรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่าสูงเกินไปนี่มันจะสร้างถึงหรือเปล่านะ1 2 3โอเค Research Basic Skill เสร็จแล้วโอเค แล้วก็วางไปก่อนเนาะ แท่นพิธีก็น่าจะตรงนี้แหละเนาะ แท่นพิธีอันนี้ก็ย้ายไปอยู่ข้างใน ชึบ ต้องทำ2อันซะด้วยสิ ซะเลย อันนี้น้องได้ความรักความเมตตามาแล้วโอเค นี่แสดงว่าเคซี่ทำไปแล้วเนาะ1รอบโอเค อ่ะ เสร็จแล้ว อันนี้1อันเพิ่ม speed ถ้าชาร์จพลังงาน Mana Lantern 3ครั้งจะได้ไฟ skill cap เพิ่มขึ้นมาเนาะ ก็อาจจะเรียนรู้ได้เยอะขึ้นแต่ว่าน่าจะต้องปล่อยไปแล้วน่าจะไม่เสร็จ อันนี้ใช้2คนแล้ว เรียกมาเพิ่มแล้วกัน อันนี้คือยิ่งนักเรียนเยอะคือวิธีคาถา summon นักเรียนก็จะ ใช้เวลานานขึ้นแล้วก็มีอาจจะมี ต้องใช้ครูเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ เดวิน ธาตุความมืดนะครับ ก็ Dancing with Friends โอเค6คน1 2 3 4 5 6มีได้แล้วก็ Mana Lantern ซึ่งยังไม่มีนะครับ skill ไปแล้ว แล้วก็ก่อนเปิด การต่อสู้อยากให้ทำเป็น medical care ให้เรียบร้อยดีกว่า จะ ทำโรงพยาบาลให้เรียบร้อยเนาะจะดีกว่า อันนี้เสร็จแล้วเนาะมี roof skill elevate private โอเคเรียบร้อย แสงก็เป็น สีอะไรดีวะ warm light แล้วกัน ไม่ใช่เลยเรา ritual เนาะ ถ้าเราอยากจะเด็กนักเรียนคนไหนแบบว่ามี skill ถูกตาต้องใจ ก็เราสามารถมาจ้างในนี้ได้เนาะแต่ว่า ใช้ครูคนหนึ่งนะครับแล้วก็เด็กนักเรียนอีกคนหนึ่งนะครับ ชึบใช้ Adept Score เนาะเอามาจากการ ปล่อยให้นักเรียนจบการศึกษานะครับ graduate 7สกอร์โอเค ให้เขาเรียนจบเลยไหมอ่ะ แบบว่า อันนี้ก็น่าจะทำไม่ได้นะครับ แต่อันนี้น่าจะได้อยู่ แดนเนี่ย Max HP 50 น่าสนใจ ต้องดูว่ากี่คน1 2 3 4 5 6 6คนแล้วครับ ได้ละ Dancing เนาะ2คนเลยโอเค อันนี้ได้ HP boost เหรอ เลือด225โคตรอึด มันเป็นมาจากเป็น Vivify ก็เลือด175เข้าไปแล้วเนาะ ชื่อ อันนี้ก็น่าจะทำได้นะ มานาสโตนี่ อาจจะอยู่ถึงอยู่เหมือนกันเนาะ สมมุติว่า Recreation Room พักไว้ก่อนเพราะเรายังไม่มีของเนาะ ชึบชึบ Ritual Room Assembly Hall ก็ Weather Luxury 7 นะครับ ก็สร้างห้องตรงนี้ถ้าห้องนี้น่าจะได้ ใหญ่ไหมอะใหญ่ๆเลยแล้วกัน เพราะว่าหินไม่พอโอ้โห จบแล้วครับจบแล้วนี้ โอเค เตรียมพยาบาลเสร็จแล้วใช้ i p e t a l แล้วก็ Phoenix Flower โอเค Phoenix Flower จะเปิด Under School ต้องจะเปิด Under School ต้องใช้ Worm Weed อีกนิดหนึ่งนะครับ ค่อนข้างเยอะซะด้วย สองต้นแล้วกันมันทำนานเนาะต้องใช้โปรเกรสตั้ง90เลย แล้วปลดล็อก Medical Base ขึ้นมาแล้วเนาะโอเค ห้องพยาบาลเหรอครับ Infirmary ใช้เตียง2 Incense Burner ซึ่งน่าจะยังไม่ปลดล็อกได้เลยแต่ว่า Private เนาะ ก็คือฝั่งขวานี่ งั้นเราสร้างห้องโง่ๆไปก่อนแล้วกันแบบว่า ไว้ข้างบนฝนตกก็จะพังอีกนะครับเนี่ย ชึบ รอหินมาละหินมาแล้วเนาะ ทำวอลสัก ชึบชึบชึบแล้วก็มาเชื่อมกันน่าจะได้ โอเคสูงไปหน่อยนะครับ ถึงไหมวะน่าจะสร้างถึงอยู่ อันนี้ถ้าเราขี้เกียจวางแผนมากก็ ห้องพยาบาลง่ายๆตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน ไม่ได้ต้องตรงนี้สินะโอเค ห้องพยาบาลแหละได้แหละ สัก2เตียงก็น่าจะพอสำหรับตอนเริ่มต้นเนาะ2เตียงไป เอ้าหมดแล้ว เหล็กหมดนะฮะ โอเคไอรอนหมด ชึบ อันนี้ก่อนสิ ก็จะเป็น Assembly Hall ขนาดใหญ่เนาะ ไม่ต้องมีอะไรมาก Luxury 18แต่ต้องมีไฟหน่อย ซึ่ง ไฟที่เรามีอยู่ตัวนี้มันลด Luxury อันละ2ก็ละ6อ๋อเราทำใหญ่ไปหน่อยนะฮะ เป็นปัญหาละ เอาซักให้มันไม่มืดมากก็พอนะผมว่าไม่ต้องทำเยอะ สัก12ก็น่าจะดี2ก็น่าจะพอ ให้มันอยู่ในช่วง dimly lit แล้วกันเนาะ เห็ดจะเกิดในทุก วันครึ่ง มาเตียงหนึ่งที่ ต่อไปก็น่าจะได้ไป Under School กันแล้วครับว่า ห้องผสมสมานเริ่มต้นเสร็จแล้ว ฮะ วันต่อไปจะเล็บ ต่อไปหมอกจะมาเนาะก็เก็บของไว้ทำหมอกกับ อันนี้มันคนละอย่างกันนี่นานะ เปิดเลยแล้วกัน เปิดเลยครับ เปิดละ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย รันกับไบรอน มา ไล่เวทเปิด Under School ร้อย อยู่ข้างล่างแล้วเนาะ ใกล้เวลาก็ล่วงเลยสักหน่อยไหมแบบว่า เปิดไหม ต้องคนไหนที่เราอยากได้เมเดเรียนเหรอครับก็ มีอารันเนาะคนหนึ่งแล้วก็ เจสซี่คนหนึ่งโอเค อารันนักเวทสายน้ำข้างหลังนะฮะ ชิปแคสซี่ ลมนี่คือต้องข้างหลังหรือข้างหน้าวะเนี่ย ลมไล่โล่ป้องกันได้นะครับแล้วก็โจมตี3ครั้งซึ่ง damage เบาจัดเลยครับ โอเค damage จะดับเบาเบา อาจจะต้องให้อาจารย์ไปสัก2คนละตอนนี้เนาะ อาจารย์ธาตุไฟก็น่าสนใจ อาจารย์ธาตุสายฟ้าเอาก็2คนนี่นะ เยเจอร์ดูนะอันนี้เพิ่มเลือด200เพิ่มเลือด50นะครับ ไหวแหละที่แรกเนาะโอเค ต้องจำว่า อารันต้อง Killing Blow เนาะ3ตัวโอเค มาแล้วโอเค มี Lantern Keeper ใช้ท่าชายเหรอ ก็ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดเหรอครับ ลด power 10 แล้วก็ 10 random อะไร เพิ่ม damage เพื่อน งั้นก็คือเก็บตัว buff นี่ก่อน ตัว Breacher นี่ก็ Attack Enemy 225 ก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไร ถ้าเรารีบเก็บตัวนี้เร็วๆเนาะ Recharge Bolt 40 damage จัดไปเลยแล้วกัน ปิ้ว อ่าฮะ ซอกเหรอครับ เราควรใช้ซอกหรือเทเรสดีนะ ดูก่อนคนต่อไปคือแคสซี่เนาะ93 เอ้ย 339 นะครับ 9 damage ก็ไม่ยังไงก็ไม่ตายแล้วเนาะ คอกก้อน นี้ 30 damage เนาะ40บวก30 ก็น่าจะตาย โอเค ยิเออบรายซะด้วย Power ลดลง โอเค อันนี้เพิ่ม damage ได้นี่ 10 นะครับ ลิเลตตายเอานะผมว่า นี้ก็ไล่เวทคุ้มกันไปก่อนแล้วกัน ใช้ปูไผ่ปั๊บนะครับ เลือดมีน้อยนะ ตัว เผ่าหมาป่า เชื่อ โบฟึบฟึบ30ก็แรงอยู่เนาะ โอเค เด็ด ซอกดีวะ40ก็เหลือ52ซึ่งครั้งเดียวไม่น่าตาย งั้นเราซอกไปแล้วกัน ซอกทำให้ speed น้อยลงแล้วก็ damage น้อยลงด้วยเนาะ กลัวว่าจะตาย ฮิวเลือดมันค่อนข้างจะนานนะครับ ก็เลย กันไว้ก่อนแล้วกัน critical ซะด้วย สุดจัด บู ลืมเลยว่าต้องให้ตัวนั้นทำ Killing Blow น่าจะยากนะฮะ กดและอลันกด Killing Blow และ ปล่อยไปเลยแล้วกัน น่าจะ ทำไม่ได้ในเร็วนี้เนาะเพราะว่าต้อง3ตัวนี่ ก็ประมาณว่ายิ่งเหมือนเราเข้าไปตีแล้วก็จะ ขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะฮะ ใช่Fog Advanced Forcing แต่ว่านะครับ วันนี้ก็โอเคนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็มาเจอกันใหม่วันหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายครับผมกอดๆครับทุกคน